มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะเดินหน้าสู่ทศวรรษใหม่แห่งการพัฒนา เฉลิมฉลองวาระครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปีแห่งการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะแห่งการสร้างสรรค์ด้านศิลปะและการออกแบบ ผ่านแนวคิดนะคะ The Innovation Powered by Art โดยการบูรณาการศาสตร์และศิลป์เชิงสร้างสรรค์ในฐานะศูนย์กลางนวัตกรรมเปี่ยมศิลป์ที่สำคัญของประเทศไทย พร้อมด้วยการจัดแสดงนิทรรศการนะคะ The Innovation Powered by Art เพื่อสะท้อนนวัตกรรมนะคะผลงานสร้างสรรค์ที่โดดเด่นของทางมหาวิทยาลัยตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตของศิลปากร ตลอดจนนำเสนอผลงานวิจัยอันโดดเด่นนะคะเพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต ขับเคลื่อนชุมชนและก็สังคมอย่างยั่งยืน โดยมีศาสตราจารย์ดรธนเศรษฐ์นะคะอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะคะให้เกียรติเข้าร่วมงานแถลงข่าวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
ครับก็ปีนี้นะครับก็เป็นปีที่มหาวิทยาลัยศิลปากรของเราก้าวสู่ปีที่ แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับก็เรามีนะครับจริงๆเรามีวิสัยทัศน์ก็คือมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งการสร้างสรรค์บูรณาการศาสตร์และศิลป์เพื่อความผาสุกของสังคมอย่างยั่งยืนนะครับในการที่เราทำวันนี้นะครับก็เราเราจะยังคงมุ่งมั่นที่จะใช้ The Heart of Innovation นะครับ by Arts for Sustainability นะครับก็คือการที่เรายังเป็นศูนย์กลางของการสร้างนวัตกรรมนะครับที่เราจะใช้เป็นพลังจากตัวศิลปะนะครับแล้วก็บูรณาการด้านศาสตร์และศิลป์ต่างๆที่มีองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยเข้าด้วยกันนะครับเพื่อที่จะไปยกระดับนะครับคุณภาพชีวิตของชุมชนและสังคมนะครับเพื่อความผาสุกอย่างยั่งยืนนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเพียงคงมุ่งมั่นต่อไปนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นในวันนี้นะครับเราก็มีผลงานต่างๆที่เป็นผลงานเด่นๆนะครับของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับที่เราจะมาแสดงให้กับ สื่อมวลชนนะครับแล้วก็คนภายนอกได้รู้นะครับรวมถึงมีโชว์เคสต่างๆที่สำคัญสำคัญนะครับที่เป็นไฮไลท์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับก็ที่จะมาแนะนำแล้วก็ดึงให้คนเข้ามารู้จักมหาศิลปากรได้เพิ่มขึ้นครับเราไม่ได้มีทางศิลปะอย่างเดียวนะครับในปัจจุบันเรามีทั้งสาขามนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะครับแล้วนอกจากนั้นยังมีกลุ่มวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับวิทยาศาสตร์สุขภาพด้วยนะครับคือคณะเภสัชศาสตร์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็จะใช้ตัวพลังจากศิลปะที่เราเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับในการที่จะมานะครับขับเคลื่อนและบูรณาการงานต่างๆเข้าด้วยกันนะครับให้ออกมาเป็นภาพลักษณ์ของศิลปากรต่อไปครับในการปรับภาพลักษณ์ครั้งนี้นะครับเราก็จะทำให้เราดูทันสมัยนะครับเป็นที่รู้จักกับ นักเรียนนักศึกษาหรือคนที่อยากจะเข้ามาร่วมกับเรามากยิ่งขึ้นนะครับโดยจริงๆโดยเฉพาะหลักสูตรนะครับเราก็จะเกิดหลักสูตรใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรที่เป็น digital art นะครับหรือว่าหลักสูตรที่เป็น เอ ไอ นะครับหลักสูตรอินฟลูเอนเซอร์นะครับซึ่งก็ คนรุ่นใหม่ก็ต้องการเยอะนะครับหรือแม้กระทั่งหลักสูตรที่เป็นวิทยาศาสตร์สุขภาพในอนาคตนะครับซึ่งเป็นสไตล์ศิลปากรนะครับแล้วเราก็มีศูนย์การเรียนรู้ต่างๆนะครับเช่นศูนย์ เอส ยู for Life นะครับที่เป็นเรียนรู้ต่อชีวิตที่จะดึงผู้คนจากภายนอกนะครับให้มารู้จักศิลปากรให้มากยิ่งขึ้นนะครับก็คิดว่าการปรับภาพลักษณ์ครั้งนี้ก็จะทำให้ เราเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ตอบสนองของ คนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ชุมชนและสังคมมากยิ่งขึ้นครับใช่ครับเราก็จะใช้นวัตกรรมที่จะเกิดขึ้นนะมันก็จะถูกนำจากศิลปะนะครับแล้วก็บูรณาการร่วมกับตัวศาสตร์ที่เรามีในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์ด้านมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เข้าด้วยกันนะครับแล้วก็บูรณาการกันออกมาเป็นชิ้นงานที่เป็นสไตล์ศิลปากรครับมหาวิทยาลัยของเรานะครับตอนนี้เรามีหลายสาขามากมายนะครับแม้เราจะเริ่มต้นด้วยการเป็นศิลปะเราก็ยังมีสาขาที่ยังตอบสนองกับความต้องการของน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอักษรศาสตร์นะครับกลุ่มวิทยาศาสตร์นะครับกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพเช่นเภสัชนะครับหรือวิทยาการจัดการวิทยาลัยนานาชาตินะครับก็แล้วเราก็มีสาขาหลายๆสาขาที่น้องๆที่อาจจะสนใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับทางดุริยางคศาสตร์นะครับก็ขอให้ศิลปากรนะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สำคัญของน้องๆนะครับให้มาเรียนกับเรานะครับเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ
คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับหลักสูตรนะคะ กิจกรรม โครงการวิจัย และก็ความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ของทางมหาวิทยาลัยศิลปากรได้ที่เว็บไซต์ เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ได้เลยนะคะ